พี่ ladda จะมาทำรังให้นกสองตัวนี่นะคะ มาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ ladda จะมาช่วยนกนะคะ นกสองคู่ผัวเมียนี้นะเขามาเคยอยู่แถวบ้านพี่ ladda เนาะ อยู่ทุกปีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้น่ะเขาจะมาทำรังบนนี้ พี่ ladda จะเอาลองเอารังนี้นะคะ รังนี้ไปไว้ต้นนั้น แต่ก่อนนี้นะคะ เขามีรังอยู่บนต้นยูคานี่แหละค่ะ แต่พี่ ladda ขึ้นไม่ได้มันสูง พี่ ladda จะเอาอันนี้ ไปตั้งไว้ข้างบน ตั้งไว้ข้างบนนี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวให้พี่จูเลียส่องให้ดูเนี่ย พี่ ladda จะเอามาตั้งไว้ข้างบนนี้นะคะ พี่ ladda จะตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเขา เดี๋ยวมาชมกันวันที่ว่าจะมีนกมาอยู่ไหมนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ รังนกที่พี่ ladda ทำให้ ไอ้นกสองตัวนั่นน่ะ เนี่ยทำให้ดีขนาดนี้นะ ถ้าไม่มาอยู่นะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โอเคนะ หวังว่าเธอคงจะย้ายบ้านมาที่นี่นะ
ก็หวังว่าเขาจะชอบบ้านใหม่ของเขานะคะ ไอ้เจ้านกสองตัวนั่นน่ะ เขาจะมาทุกปีเลยค่ะ แต่ก่อนนี้ก็อยู่ข้างบนสูงๆต้นโน้นนะคะ ต้นยูคาแต่วันนี้พี่ ladda ย้ายบ้านให้เขามาอยู่ตรงนี้ค่ะ รอชมนะคะ เห็นไหมคะ นกสองตัวนั้นนะคะ เขายืนมองพี่ ladda อยู่ค่ะ ในที่สุดเขาก็มานั่งอยู่ในรังที่พี่ ladda ทำนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมีใบเยอะเลยนะคะ นกพิราบนะคะ เมื่อสมัยหลายร้อยปีที่แล้วนี้ เขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นะคะ แล้วก็สมัยก่อนนู้นเขาก็จะใช้นกพิราบนี่แหละค่ะ ส่งจดหมายนะคะ นกพิราบเขาบอกว่าเป็นนกที่โง่นะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นนกที่ฉลาดเลยค่ะ เราจะจับนกพิราบสองตัวนี้มาทำงานให้เราดีไหมคะเพื่อนๆ พี่ ladda พูดเล่นเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ